สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม เอ เค ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Tokyo Ghoul Carnaval กันอีกเช่นเคยครับผม ก็ หกโมง เพิ่งตื่น เสียงอาจจะงัวเงียนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะผม โอเค ตอนนี้ login นะฮะ ครบ ห้าร้อย วันแล้ว ได้เพชรมา สามสิบ เม็ดนะครับผม โอเค เป้าหมายต่อไป หกสิบ เม็ดนะ <coughs> โอเค มาครับผม กาชานะฮะ เชี่ยขนลุกว่ะ อุ๊ย อะไร อ๋อ เออ ใช่ มา ห้าสิบแปด เม็ดนะครับผม เอ้ย กดผิด อ่ะ ก็นะฮะ เราจะทำการสุ่มกาชานะผม ซึ่งแม่งได้ ยู อาร์ อยู่แล้วครับตัวหนึ่ง แต่ว่าผมขอละ ขอยุคสอง ไม่ก็ยุคสามนะ ยุคสองก็คือเป็น ตัวที่เก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะ ส่วนยุคสามก็กิใหม่มะใหม่อะฮะ นั่นแหละ ขอเหอะ จริงๆนะ เนี่ย ดูดิ มันมีหมดเลยเนี่ย ผมขอเหอะ ขอเอายุคสองกับยุคสามอะนะ แค่นั้นแหละนะ โอเคครับ กดครับผม อื้อ ไป กาม่วงนะฮะ เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมาก โอ้โห ใจจะละลาย ซี ซี จี เหรอ อุ๊ย อยู่มุมขวาสุดเลยฮะ แม่งมีแต่ เอส อาร์ อุ้ย เยสแค่ อามอนว่ะ ผมไม่เคยมีนะร่างนี้ แล้วผมคิดไว้ด้วยว่าผมไม่อยากได้เลย เพราะกูไม่มีคูระคู่อ่ะ ไอ้เหี้ย เอามาให้ อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไร เอามาก็ได้ครับผม โอเค ก็ <coughs> อย่างน้อยก็เป็น ซี ซี จี นะผม แล้วก็เป็นอามอนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ ทำการย่อยตัวละครนะผม ที่ผมไม่ใช้อ่ะนะ อืม ตัวละครที่ผมไม่ใช้นะผม ไม่เล่นแน่นอนเนี่ย มันก็มีแหละ นิชิกิบวกสามนะฮะ เราจะย่อยแล้วเอามารวมให้กับ ไอ้นี่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะย่อยลิเซดี เพราะผมย่อยลิเซด้วยนิชิกิผมเสียดายอะลิเซผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วด้วย ต่อให้ปรับผมก็ไม่ใช้อะจริงๆ มาฮะ เตรียมย่อยเลยนะผม แล้วก็ย่อยตัวอื่นอีกมากมายนะ โอเค มาดูกันในคลิปนี้เลยนะผม โห สุดยอด อันนี้ย่อยได้ <laughs> ย่อยได้เก้าสี่นะฮะ <coughs> ย่อยไปให้หมดอะไรที่ไม่ใช้นะผม อ่า ย่อย ย่อยฮะ ย่อย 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 โห เพียบเลยดูดิ ผมว่าคุ้มไหม มันก็โอเคนะ มันได้ ยู อาร์ แน่นอนหนึ่งตัวนะผม ก็คุ้มแหละ ถ้าเทียบกับการที่เราเอา สามสิบ เม็ดไปกดนะผม เอาแบบเพชร สามสิบ เม็ดไปกดแล้วเราไม่ได้ ยู อาร์ เงี้ย ผมว่าแม่งไม่คุ้มเลย กดแบบเนี้ยคุ้มกว่าเยอะนะ คืออย่างน้อยกูก็ได้ ยู อาร์ แน่นอนอะตัวหนึ่ง ดีแล้วที่ได้เป็นแบบยุคสองนะ ถ้าได้ยุคหนึ่งนี่ผมหัวใจวายแน่เลยว่ะ ไม่อยากได้นะยุคหนึ่งอะ มันแบบยุคหนึ่งมีอะไรก็พวกนิชิกิตัวเก่า ฮินามิตัวเก่า <coughs> อะไรอีกอะ พวกเก่าๆ อายาโตะพวกเนี้ย เออ ยุคหนึ่งนะฮะ แล้วได้ธาตุน้ำมาด้วยนะ ผมไม่ใช่ธาตุน้ำสีฟ้านะ ได้สีฟ้ามาด้วย ผม ผมว่าแม่งเป็นอะไรที่ดีอะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีสีฟ้าเลยนะผม และกะว่าเซโดที่ผมจะแลกเนี่ย ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ตอนนี้ได้สีฟ้า เอ้ย ได้อาร์มอนสีฟ้ามานะ ก็โอเค แถมคูระก็บวกเต็มแล้วด้วย อีเวนต์คูระหมดยังวะ กะว่าจะไปเอา จะไปลงดันเก็บมันซะหน่อยนะฮะ เก็บเพิ่มไง เอาเป็นแบบคูระคู่ไปเลย <laughs> ใส่ซับ เฮ้ยเดี๋ยว กูแลกผิดปะวะ กูแลกผิดจริงด้วย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ ลงมาด้านล่างกัน นี่ Star ซี ซี จี นะผม เรียบร้อยครับ แล้วก็ นี่ ไม่รู้ว่าเวกพอเปล่า ถ้าไม่พอต้องขายนิชิกิเหรอ ไม่รู้ดิ นี่คือแรกเป็นกาแฟเฉยเลยเฮ้ย พอปะวะ แม่งไม่พอว่ะ เท่าไหร่ โห สี่ร้อยเก้าเอ็ด มา ยกคลังต่อนะผม คลิปนี้มีแต่ยกลังขายของนะ โอเค ล้าง เอส เอส อาร์ บวกให้หมดนะ ล้างแม่งทั้งคลังเลยวันนี้ อ่ะ เอาดิ นกฮูกครับ ไม่ใช้ครับผม ล้างฮะ อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรวะ อันนี้ใช้นะผม อิริมิไม่ใช้นะฮะ ตัวนี้เก็บไว้คู่กับควิงนะผม กายใช้แน่นอนนะฮะ ลิเซ่ไม่ใช้ครับ กายเป็นตัวระดับตำนานที่ไม่ว่ายังไงผมต้องเก็บนะฮะ มินามิร่างนี้ ผมเก็บไว้นะ ลันเทิร์น อืม เก็บไว้ก็ได้ มินามิสามร่างเก็บไว้หมดเลยนะ มะร่างนี้เก็บไว้นะฮะ อันนั้นเก็บไว้ กินี้ขายครับ ฮิราโกะเก็บไว้สายบัฟ ฟูระขายครับ ต่อมา จูโซเก็บไว้นะฮะ ทาทาระขายนะครับผม อาริมะเก็บ กี่ร่างนี้ขายครับ โอเค มาฮะ ยกลัง ยกลังขายฮะ บางทีก็รู้สึกเสียดายนะ แต่ว่าผม เพื่อผมบอกไว้แล้วในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งอะว่า ไม่ว่าผมจะได้ตัวอะไรมานะ ผม ผมจะ พยายามเอาเวกให้มันบวกสามนะผม เอาควิงไปด้วยแล้วกัน ห้าร้อยเลยเหรอ พวกควิงไม่ใช้นะ ไอ้เหี้ยยกลังที่หายใจปั้มโคตรๆเลยกู โอเค มา <coughs> เอาเอาเวกสักหนึ่งก่อนนะผม เดี๋ยวที่เหลือจัดการอีกที ส่วนนิชิกินะครับผม ย่อยเหรอดีไหม ผมก็อยากย่อยนะ เพราะว่าถ้าย่อยแล้วมันจะ ได้ไอมีทุนทรัพย์พอไปให้ อามอนนะครับผม ดูทรงก็น่าจะเก่งด้วยแหละร่างนี้ อ่า นี่ ป๊าบ ได้แล้วครับ ได้บวกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวดูดิสองพี่น้องบิน อ่ะยังอยู่นะผม ได้มาถูกเวลาพอดีเลย โอเค อเวกนะครับ มา อามอน <coughs> คือดีละที่มันเป็น ซี ซี จี เพราะว่าถ้าเป็นกูลเนี่ย มันจะเก่งของมันในระดับหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าไปไปมาๆมันก็จะเริ่มกากแล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็น ซี ซี จี เนี่ยมันจะเหมือนเป็นไร้พ่ายไปเลยอะ แต่มันก็ไม่ใช่กับร่างนี้นะ <laughs> โอเค ไปรวมนะครับผม ไม่ใช่รวม ไป เพิ่มเวล แล้วก็ทุกท่านได้ตัวอะไรกันก็มาคอมเมนต์ได้นะผม อ่า ผมเห็น อ่า ช่างมาเถอะ <laughs> โอเค เลื่อนมันประมาณเท่าไหร่วะ ถ้าเลื่อนมันเยอะพอก็ไม่ต้องใส่อาราตะนะ ใส่ คุระคู่ไปเลย เอาเป็นลีดดีไหม ก็ดีนะ เดี๋ยวต้องไปอ่านก่อนว่าลีดเฮียทำอะไรได้นะผมร่างนี้ คือมันเป็นร่างที่คนได้น้อยนะร่างนี้ผมเห็นเพื่อนผมมีอยู่คนเดียวเองที่ได้ร่างเนี้ย เออ แล้วก็เห็นแอดคิระที่กลุ่มโตโยกูลเขาก็ได้ร่างนี้กันใช่ไหมเออ น่ายินดีจริงๆ ถ้าร่างนี้เป็นร่างแรก็แสดงว่าผมเป็นคนส่วนน้อยที่ได้อะดิ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ แต่ไม่ค่อยเห็นคนได้นะ ไอ้ร่างที่มันจะเยอะจนเกลื่อนโลกเนี่ยก็คงมีเป็นกี่ใหม่อะครับ ทำไมคนได้เยอะจังวะ โหดด้วยนะ แต่กูไม่ได้เนี่ยสิ โคตรเซ็งเลย เสียดายมากครับ อยากได้ อยากได้กี่ใหม่ จริงๆร่างเนี้ยมันต้องมีคูระคู่ มันถึงจะเฟี้ยว แต่ผมไม่มีไง เออ ไม่รู้อะ ถ้าคูระคู่มันมาให้เปลี่ยน มาให้แลกอะไร ผมก็คงต้องเอาอะ เพราะว่า ต้องใช้กับร่างนี้ เออ โอเค <coughs> ไม่มีเลือดเลยนะเนี่ย อืม ไม่มีเพิ่มเลือดครับ น่าจะเวกสักบวกสามนะ ร่างนี้
力の使い方を教えてあげようか。
เดี๋ยวย่อยไฮเซแม่งเลยทุยไม่เอาครับไฮเซตัวโปรดผมเลย ย่อยไม่ได้ตัวนั้น เลือดสี่หมื่นสามเหรอ คงต้องใส่อาราตะครับ ใส่ควิงได้เท่าไหร่วะ ลืมดู อ่า ควิงคอส ดูตรงนี้ไม่ได้นี่หว่า นั่นแหละ <coughs> นี่นะ หิน ยู อาร์ สีฟ้า แม่งกูได้ใช้สักที ไม่ได้ใช้แบบดองไว้เยอะอะ จริงๆ จนผมแบบรำคาญแบบ ยู อาร์ กูก็ไม่ได้ครับเว้ย แล้วแบบจะดองไว้เยอะแยะทำไม เคครับ ร้อยแล้วฮะ เลือดหกหมื่นตีเจ็ดพันห้านะครับผม ก็แรง แรงใช้ได้อยู่ เอาไว้บวกหนึ่งนะตอนนี้ โอเค ไปตั้งกันเลยนะครับผม สุดยอดอะ จริงๆ มา นี่ฮะ อามอนนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวกี่กูใช้ไอ้นี่อยู่ไม่ใช่วะ อาราตะ ชิบหายแล้ว ผมคงต้องไปปั่นรอบหน้าแล้ว อาราตะ หู โหดว่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมใส่อาราตะไป ปั๊บ โหเหี้ย ต้องใส่แล้ว อาราตะ ผมว่าโหดว่ะ จริงๆ อ่ะ กี่ครับ ก็เลือดสี่หมื่นไปนะฮะ แล้วก็ใส่คู่ไปเลยนะ สองอันนี้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแหมเป็น ตัวที่ผมว่า work จริงๆ Queen Cross รู้สึกจะใส่ได้ที่นี่ปะสามสิบหกนะผม โอเค ก็ได้อยู่นะผมเดี๋ยวจะลองเอาไปลงซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่า